สำหรับในหัวข้อนี้นะครับ ผมจะพูดถึงกรณีที่เราแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ และเราไม่ทราบราคายุติธรรมของสินทรัพย์ที่เรานำไปแลก และสินทรัพย์ที่เราได้รับเข้ามา เราก็ไม่ทราบราคายุติธรรม หรือบางทีเราอาจจะทราบราคายุติธรรมแต่ว่ามูลค่ายุติธรรมดังกล่าวนั้น มันไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับ เราก็เลยตีไปว่าเราไม่ทราบราคายุติธรรมนั่นเองนะครับ ในการแลกเปลี่ยนกรณีที่เราไม่ทราบราคายุติธรรมนั้นเนี่ย เราจะไม่รับรู้กำไรหรือขาดทุนจากการแลกเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของบริษัทวาลีนะครับ ในตัวอย่างที่ 9 กันนะครับ บริษัทวาลีนะครับเขาได้นำเครื่องตกแต่งราคาทุน 120,000นะครับ มีค่าเสื่อมราคาสะสมอีก 20,000 ไปแลกกับรถยนต์นะครับ โดยรถยนต์นั้นเนี่ย ก็ไม่ทราบราคายุติธรรม และเครื่องตกแต่งก็ไม่ทราบราคายุติธรรม สินทรัพย์ทั้งสองชนิดนั้นไม่ทราบราคายุติธรรมเลยนะครับ เราจะลงบันทึกบัญชีอย่างไร สำหรับการลงบันทึกบัญชีนะครับ เราก็ล้างสินทรัพย์เก่าออกก่อนนะครับ ก็เครดิตสินทรัพย์เก่า สินทรัพย์เก่าก็คือเครื่องตกแต่ง เครื่องตกแต่งนั้นมีมูลค่าเท่ากับ 120,000 บาท เอาเครื่องตกแต่งออกก็ต้องเอาค่าเสื่อมสะสมของเครื่องตกแต่งออกไปด้วยนะครับ ก็เดบิตด้วยค่าเสื่อมราคา สะสม ของเครื่องตกแต่ง ค่าเสื่อมราคาสะสมก็คือ 20,000 ต่อไปเราก็บันทึกมูลค่าของสินทรัพย์ใหม่นะครับ สินทรัพย์ใหม่ก็คือรถยนต์ก็เดบิตด้วยรถยนต์ สินทรัพย์เพิ่มขึ้นนะครับ และเราบอกว่าเราไม่รับรู้กำไร ก็ไม่ต้องบันทึกกำไร ไม่ต้องบันทึกขาดทุนนะครับ ไม่รับรู้กำไรและขาดทุน การแลกเปลี่ยนครั้งนี้ไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ไม่มีการลงบันทึกบัญชีเกี่ยวกับเงินสด คราวนี้มูลค่าของสินทรัพย์ใหม่ลงด้วยมูลค่าอย่างไรครับ ก็เอาผลต่างมาลงนะครับ 20,000 120,000 ลบกันก็คือ 100,000 ดังนั้นมูลค่าของสินทรัพย์ใหม่ก็คือ 100,000 เห็นไหมฮะ การลงบันทึกบัญชีแบบนี้ไม่เกิดกำไรหรือขาดทุน เพราะว่าเราเอาผลต่างมาลบกันแล้วก็ใส่ด้วย มูลค่าของสินทรัพย์ใหม่เลย หรืออาจจะกล่าวได้ว่า สินทรัพย์ใหม่ที่ได้รับจากการแลกเปลี่ยนกรณีที่ไม่ทราบราคายุติธรรม ให้เราบันทึกบัญชีมูลค่าสินทรัพย์ใหม่ด้วย ราคา บัญชีของ สินทรัพย์เก่า สินทรัพย์เก่าคืออะไรครับ สินทรัพย์เก่าก็คือเครื่องตกแต่งนะครับสำหรับข้อนี้ เราลองมาดูนะครับว่าราคาบัญชีของเครื่องตกแต่งนั้นมีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่ เครื่องตกแต่งนั้นมีราคาทุนเท่ากับ 120,000 มีค่าเสื่อมสะสมจนถึงวันนี้ก็คือ 20,000 ลบกันก็คือ 100,000 100,000 นั้นก็คือ ราคาใหม่ของสินทรัพย์ใหม่นั่นเองนะครับ ที่เราได้รับเข้ามา